วันนี้ประเด็นร้อนมาก
โอ้โห นี่ คือแบบว่าแอบไปส่องไอจีแล้วว่า
อ่ะ
คันมาก อุ้ยไม่ใช่
โอ้โห
ร้อนมากค่ะคือเอ๊ะคู่นี้เขายังไงนะคะ
ค่ะ
น้องโอบนิธิกับเรดี้ปางค่ะ
โอ้โห
น้องปางนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าตอนที่คอนเสิร์ตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่น้องไปจัดที่ภูเก็ต น้องโอบเขาก็ไปเซอร์ไพรส์
แม่
อ๋อยังไง
คือถ้าพูดถึงแบบนี้ก่อนคนโสดกับคนโสดอยู่ในโหมดโสดทั้งคู่
ค่ะ อ่ะจริงสิ แต่ตอนนั้นน่ะคือยังคิดอยู่เลยว่าโอบนิธิเนี่ยจะมาแบบว่าเป็นม้าแรงแซงโค้งหรือว่าเป็นตัวสับขาหลอกเพราะตอนนั้น
ตอนนั้นมีเจพิพัฒน์
ใช่เพราะเขาเล่นละครเรื่องเดียวกันของแบบว่าค่ายเดียวกันนะคะช่องวันบันเทิงนี่แหละเออ
ค่ะ นั่นไง ช่องวันซึ่งก็ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมถ้าเราแยกออกมานะประเด็นอย่างที่แม่จุ๊บแจงบอกเลยมี 2ประเด็นประเด็นแรกเนี่ยน้องเจดเขาเป็นคู่จิ้นกับน้องปราง
อืม ค่ะ อืม ใช่ในละครแต่ก็ไม่รู้ว่าจะจิ้นตัวจริงในชีวิตจริงหรือเปล่าเออนี่ไง
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องปรางเนี่ยถูกมองว่าเป็นมือที่3แทรกกลางทำให้น้องเจดพิพัฒน์กับน้องวิววรรณรสนะเลิกลากัน
ก็นั่นน่ะสิ
ตอนนั้นแม่คิดไหม
ตอนแรกก็อุ๊ย <laughs> เพราะด้วยความที่เขาเล่นละครด้วยกันแล้วเขาสนิทกันแล้วมันมีภาพหลุดมาไงในไอจีเขาทั้งสองคนไง
ตอนนั้นคิดเหมือนคนดูไหม ค่ะ อันนั้นไม่เรียกภาพหลุดค่ะ
อ่ะเว้ย เราก็
ถ้าสมมุติว่าโพสต์กันเองเนี่ย
ไม่ ไม่เขาก็โพสต์แต่เขาไม่ได้โพสต์คู่กันแต่เหมือนสถานที่มันก็ใกล้เคียงกันแล้วก็เอ๊ะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมหรือว่าแล้วช่วงนั้นอ่ะเขามีปัญหากับน้องวิวเขาก็เว้นระยะห่างกันก็คือว่าเลิกรากันไปเนาะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็ออกมา
หลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะใช่ไหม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 ล่ะเออโจรมาเนี่ยแหละน้องโอบนิธิเนี่ยมาแรงแซงโค้งเป็นมามืดค่ะ
สรุปน้องเจดกับน้องปราง
อ่ะ
ไม่ได้คบกัน
ไม่ได้คบกันแต่คนนี้สิน่าสงสัยน่าสงสัยไหมเล็กซี่คิดว่ายังไงอะ
เนาะ คือโอบนิธิเนี่ย
อ่ะ
เป็นผู้ชายหนุ่มที่หลายๆคนหมายปองเพราะโอบเป็นคนอบอุ่น
โอ้ย
ตอนเขาร้องเพลงนะแม่คุณผู้ช่
ใช
มน้องโอบเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เวลาเราหลับตาฟังเสียงเขาเราอยากจะนอนกอดเขาเลย
นี่ แหมเราอินเกินไปปะเนี่ยเล็กซี่
จริง จริง
อินมาก
และอะไรรู้ไหมสิ่งที่คนเนี่ยจับจ้องเพราะทั้งคู่เนี่ยโสด
อ่ะ อ่ะโสดใช่
โสด
ใช่
และมีข่าวว่าอ้าวปรางสรุปปรางไหน
เออ
ปรางมะปรางหรือเปล่ามะปรางเนี่ยก็เป็นแฟนเก่าของน้องโอบนิธิ
ไม่ใช่ ใช่
เลิกลากันไป
เลิกรากันไปแต่ตอนนี้แบบว่าไม่ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยคือมันส่งกระใสเนี่ยส่งกระใสนะยังบอกกับเล็กซี่อยู่เลยว่าเอ๊ะใช่ไหมใช่ไหมเพราะมันมีภาพหลุดที่เขาไปแบบถ่ายรูปในสถานที่เกาหลีแล้วก็แบบว่าสถานที่แบบว่าถ่ายคล้ายๆกันแล้วก็แบบว่า
ค่ะ
มุมหลายๆมุมก็เหมือนกันเขาจะไปสวีทวีวิวกันที่เกาหลีหรือเปล่านี่มันแยกทริปจากคอนเสิร์ตนะที่ภูเก็ตแล้วนะ
อืมใช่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 
อันนั้นเราก็เอ๊ะ
ใช่
มันต้องมีอะไรในกอไผ่แน่และตอนมาที่เกาหลีอีกมันมีภาพออกมาใน
คือ ค่ะ
IG
อ่า
ต่างคนต่างลงแต่ไม่มีภาพคู่ คนถ่ายคือใคร
คือต้องบอกแบบนี้ ปีใหม่
อ่ะ
ปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยดาราส่วนใหญ่ไปประเทศไหนกันบ้างที่ยอดฮิต
ถูก เกาหลีญี่ปุ่นฮ่องกงใกล้ๆส่วนแบบว่าถ้าเกิดจะไปแถบยุโรปมันใช้เวลาหลายวันไงระยะสั้นนะเต็มที่ก็เกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไง นั่นไง ใช่อ๋อ ค่ะ ถ้ามองสองมุมเอามุมแรกก่อนมุมที่มองได้เลยคุณผู้ชมก็คือเป็นประเทศยอดฮิตเกาหลีเนี่ยดาราก็ไปกันเยอะเหมือนญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ เยอะมาก
ดาราก็ไปกันหลากหลายคนเลย่นะฮะไม่แปลกถ้าจะไปแล้วไปถ่ายภาพในประเทศเกาหลีเหมือนกัน
ใช ถูก
และมองมุมสองก็ไปด้วยกัน
เออก็นั่นนะสิ
ก็สนิทกันนะโสดเหมือนกันนะจะไปด้วยกันผิดเหรอ
ก็สนิทกัน แต่จริงๆแล้วในแง่ของคนดูนะเราวิเคราะห์ว่าเขาเนี่ยคือโสดทั้งคู่เขาจะคบกันมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
ค่ะ อืม
เพราะว่าเขาเลิกลากับแฟนเก่าทั้งคู่ไปแล้วคือ่มาคบกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกก็คือเป็นคู่ที่น่ารักเหมาะสมกันเพราะว่าทั้งคู่เป็นนักร้องเหมือนกัน
ใช จริง อ่าเป็นพระเอกนางเอกด้วยแล้วก็เป็นนักร้องด้วย
ใช่ไหมล่ะ ด้วยใช่คือมันลงตัว
เสียงเพราะทั้งคู่ อืม
แล้วก็มันคือมันกลมกล่อมอ่ะคือแบบว่าผัดกันร้องผัดกันให้กำลังใจผัดกันเล่นละครด้วยมันขนลุกอะเธอ
ฟินเนาะ
ฟิน
เอาอย่างนี้ดีกว่าในฐานะแม่เป็นคนในวงการบันเทิง
ค่ะ
ลองมองวิเคราะห์ซิว่าคู่เนี้ยเขาเป็นแฟนกันหรือกำลังคุยคุยกันอยู่ไหม
เราว่าน่าจะคบหาอุ้ย
เออ
แต่ด้วยความที่เราอ่ะชอบเข้าไปส่องในไอจีน้องเพราะว่าติดตามน้องอยู่แล้วเล่นละครด้วยกันนะคะบุพเพสันนิวาสแล้วก็พรหมลิขิต
โอ้แม่เล่นด้วยกัน
กับเลดี้ปางไง
ค่ะ
ก็จะแบบเป็นแม่ลูกกันแล้วก็จะติดตาม IG เขาตลอดเวลาก็จะติดตามตั้งแต่เขามาออกแบบว่าซิงเกิล
ค่ะ
แบบร้องเพลงแบบว่าเพลงเล่านิทานความรัก
อ๋อนิทานนิทานความรัก่อ่า
ใช แล้วก็แบบว่าไปให้กำลังใจเสียงเพราะมากและเรามีความรู้สึกว่าเราไปส่องดู IG เขาอะเหมือนเขาอะคนมีความรักอะแววตามจะออกนะมันจะรู้สึกว่ามีความฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งอะเวลาถ่ายรูปจริงคนเราอะ
อืม อืม ค่ะ คิดเหมือนกันเลย
แต่เวลาถ้าเกิดคนเราอกหักอะถ่ายรูปยังไงตามก็เศร้า
อืม จริง
ตาเนี่ยมันฟ้องนะคุณจะ acting ยังไงตามันก็ฟ้องเราคิดว่าน่าจะใช่เพราะว่าเวลามีคนมาจีบเราอะเราจะรู้สึกอะดรีนาลีนของเรานี่มันหลั่งอะลูก
จริง คิด หุย อะดรีนาลีนมันส่วนไหนคะ
ไม่มันหลั่งไง
มันอยู่ส่วนไหนอะที่มันหลั่ง
มันหลั่งความสุขไงมันอะดรีนาลีนมันคือความสุขอะความสุขมันจากภายในสู่ภายนอกมันจะออกทางแววตาไง
อ๋อ ค่ะ นี่พูดแล้ว
ฉันวิเคราะห์
ขนลุกเลยอะ
ว่าต้องแอบกิ๊กกิ๊กโอ้ยคุยคุยกันอยู่ศึกษาดูใจกันได้นะลูกทั้งคู่
คือเขาเลือกพิธีกรมาคู่กับเล็กซี่เหมาะมากแม่
แม่เชียร์ ทำไมคะ
แม่เป็นคนวิเคราะห์เป๊ะมาก
เราเชื่อ
เหมือนเล็กซี่จะพูดแบบนี้เลยอะคือเราก็จะพูดเหมือนกันว่า
ใช
เห่มือนเขาคุยคุยกันอยู
น่าจะคุยศึกษากันน่ะ
่ ใช่
ถ้าเกิดว่าลงตัวก็คบกันถ้าไม่ลงตัวก็เป็นเพื่อนกันในวงการก็โอเคออกใช่ไหมล่ะ
ค่ะ จริง จริงน่ารักกับน่ารักเจอกัน
เนาะน่ารักน่ารักเดี๋ยวติดตาม
เออ
เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันอาจจะว่าโอ๊ยเขาเป็นแฟนกันแล้วค่ะเล็กซี่อย่างนี้ก็ได นะ
เราฟังจากปากเขาดีกว่านะแต่ฟังจากปากเราสองคนเนี่ยก็พอรู้แล้วแหละคุณผู้ชมว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นอย่างไรรวมไปถึงไปเกาหลีเนี่ย
รอฟัง นะ ใช่ อ่า
ไปกันจริงเปล่าไปกันจริงภาพยืนยันแต่ไปด้วยกันหรือเปล่ารอฟังจากปาก
ใช่ นะ อาจจะมีน้องสาวเขาไปด้วยนะน้องปรางอ่ะเพราะว่าน้องสาวตอนนี้มาดูแลเหมือนมาดูแล
อ๋อ ค่ะอ๋อมาดูแลน้องปราง
น้องปรางมาดูแลคงดูคิวให้อะไรเนี้ยคอย
อ๋อ
take care ดูแลพี่สาว
นี่
ซึ่งเมื่อก่อนเขาไม่มีคนดูแลนอกจากคุณแม่ขับรถมาให้ตอนนี้รู้สึกว่าจะไปไหนคู่กับน้องสาวตลอดอาจจะมีน้องสาวไปด้วยอุ้ย
ค่ะ ค่ะ โอ้โห โอ้โห นี่คือรายการเราเจาะลึกแบบนี้เลยคุณผู้ชมฝาก
เออ
รายการด้วยรายการของเราแซ่บอย่างแน่นอนนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยดูแล้วคุณผู้ชมลองวิเคราะห์กันเอาเองว่าสิ่งที่เราเล่าเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่ส่งข้อความมาบอกกันหน่อย
อ่ะ ถูกนะคะส่งมาเลยนะคะอยากรู้ตัวเราเองก็อยากรู้เราอยากเผือกเรื่องชาวบ้าน
นะ ค่ะ ใช่ จริง
นะคะ
นะฮะ
แต่อีกหนึ่งข่าวสิน้องเล็กซี่
ก่อนจะไปข่าวค่ะกราบขอบพระคุณท่านก่อนนะฮะกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดี
ค่ะ สปอนเซอร์ใจดี
Black Sesame Oil การดูแลแบบองค์รวมค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกนะให้ผลิตภัณฑ์ของเราดูแลและปฏิบัติคุณผู้ชมได้
ใช่
เบอร์สั่งซื้อขึ้นหน้าจอแล้ว 026669456 ย้ำนะ 026669456 สแกน QR Code ที่ด้านหน้าจอ add ไลน์แอดสั่งซื้อได้ที่แอดมายาไลฟ์มา